On the hill. Over the castle on the hill.
โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้จะมาขาย ID SV 227 ครับ เลเวล 77 อันดับลานประลอง 251 พลัง 1,200,000 อันดับพลังนะครับ 1,000 ผ่านด่าน 704 ตัวละครสุดแกร่ง 1017 กิลอันดับ 25 ครับ ตัวละครระดับ SSR Sonic ราชาทะเลลึก พุลิพุลิซันเนอร์ ดาร์กชาย แทงท็อปมาสเตอร์ เด็ก เกลิวกันซุป วัคซีนแมน โอเค ของในกระเป๋าก็ไม่ได้ดองอะไรนะครับ อันนี้เปิดไปเลยแล้วกัน โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ไปดูของนะครับ บอลทองนะครับ ไอเทมเฉพาะ2ดาวตาเฉพาะ3ดาว เด็ก ไอเทมเฉพาะ2ดาวตาเฉพาะ2ดาว ราชาทะเล ไอเทมเฉพาะ1ดาวตาเฉพาะ2ดาว ดาร์กชาย ไอเทมเฉพาะ2ดาวตาเฉพาะ2ดาว หน้ากากหวาน ไอเทมเฉพาะ2ดาวตาเฉพาะ1ดาว ก็มีแทงท็อปนะครับผม โซนิก อุปกรณ์ก็ โอเค ก็เน้นโจมตีนะครับผม ของบอลทอง ตัวนี้ก็เน้นเลือดนะครับ HP นี่ก็ HP ครับผม ประมาณนี้ครับ ผมบุก็ประมาณนี้ครับ ไอเทมเฉพาะ1ดาวแต่เฉพาะ1ดาว โอเค ขอไปดวลกับเพื่อนนะครับผม เดี๋ยว Hero Return นะครับ โอเค รับเพชรไป โอเค ดวลกับคนนี้แล้วกันครับ เด็กเขาเปิดมาก่อนนะครับ สตันดาร์กชายเราได้ครับ ราชาทะเลเขาตีมาครับ เลือดเราหายไปเกือบครึ่งหลอดแล้วครับ แถวหน้าเรา เดี๋ยวโดนคืนครับ กัดก่อนไปครับ เด็กตีธรรมดาไปครับผม บอลทองอันตีไปครับ ต้องหายไปแล้วแหละสักตัว โอเค หายไป1ตัวครับ หน้ากากหวานอันตีใส่นะครับ ราชาทะเลหลับครับผม ราชาทะเลเราอันตีไปครับ ด้วงหลับครับผม ติดกัดก่อนตายไปแล้วครับตอนนี้ เทคเขาเปิดมาครับ โอเคบอลทองเราหลับครับผม บอลทองเขาอันตีมา ยังไม่มีตัวหลับครับบอลทอง โอเค ที่สถานะกัดก่อนกับบทขยี้ครับ ดับไปแล้วครับผม ID นี้นะครับขายที่150 บาท เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนที่แบบอยากเอา ID ไปตีบอสไปตีอะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่านะครับ ที่จะดันรหัสใหม่ของเรานะครับผม หรือใครจะเอาไปเป็น ID หลักแล้วปั้นเรื่อยๆก็ได้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ